สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดครับผมมาดูนะครับสถิติ เลขดับล่างทุกหลักนะครับผม ก็จะมีสามสูตรนะครับที่ ดับสนิทนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับผม นะครับก็สามสิบสามงวดนะครับ ยังไม่หลุดนะครับก็งวด วันที่สิบหกกันยาหกสามนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบสี่มาดูกันว่า จะหลุดหรือเปล่านะครับผม สามสิบสามงวดนี้สามสูตร ยังไม่หลุดนะครับผม นะครับดับสนิทนะครับก็มาดูกันนะครับผม ก็ วันที่ เริ่มสถิติวันที่สิบหกมีนา หกสองนะครับผม สูตรที่หนึ่ง แปดสูตรที่สอง เจ็ดสูตรที่สาม แปดนะครับผม งวดวันที่สิบหกมีนานะครับ ออกหกสี่นะครับผม หนึ่งเมษาศูนย์เก้าหก ออกห้าสองนะครับผม สิบหกเมษาห้าหนึ่งหนึ่งออกสองสามครับผม แล้วก็ พฤษภานะครับสองนะครับ สามสามสี่ออกสองห้านะครับสิบหกพฤษภานะครับแปดห้าเก้าออกเจ็ดหนึ่งนะครับผมแล้วก็หนึ่งมิถุนายนนะครับ สามสามแปดออกสี่หกนะครับสิบหกมิถุนาสามสามเจ็ดออกสองเก้านะครับผม แล้วก็หนึ่งกรกฎานะครับ ปีหกสองนะครับผมหนึ่งห้าเจ็ดออกแปดหกนะครับ สิบห้านะครับวันนั้นออกวันที่สิบห้ากรกฎานะครับเก้าเจ็ดเจ็ดออกแปดแปดนะครับ สิงหาวันที่หนึ่งนะครับผมหกสองนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้ ได้ออกห้าแปดนะครับผม ก็ดับเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ สิบหกสิงหานะครับหนึ่งเจ็ดสามนะครับหนึ่งเจ็ดสามนี่ดับนะครับผมก็ออกแปดเก้านะครับผม แล้วก็ กันยานะครับผมหนึ่ง เก้า หนึ่งเดือนเก้านะครับหนึ่งกันยาห้าสามแปดนะครับออกสองศูนย์นะครับผม แล้วก็สิบหกกันยานะครับสี่เก้าสองออกแปดห้านะครับ เนี่ยครับ ซึ่ง งวดที่จะถึงก็จะเป็นสิบหกกันยาหกสามนะครับอันนี้เรามาดูปีหกสองนะครับสี่เก้าสองนะครับออกแปดห้านะครับ แล้วก็หนึ่งตุลานะครับผมหนึ่งตุลาหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับออกห้าเก้านะครับ สิบหก ตุลานะครับสองเก้าแปดออกหนึ่งห้านะครับผม ดับสองเก้าแปดออกหนึ่งห้านะครับ แล้วก็หนึ่งพฤศจิกนะครับสามห้าแปดนะครับสามห้าแปดนี่ดับนะครับก็ออกเจ็ดเก้านะครับผม แล้วก็สิบหก พฤศจิกนะครับเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เก้าหนึ่งเจ็ดดับนะครับก็ออกสามสองนะครับผมเลขล่างนะครับผม ก็หนึ่งธันวานะครับผมสองเก้าหกนะครับออกแปดหนึ่งนะครับผมสองเก้าหกออกแปดหนึ่งนะครับ แล้วก็สิบหกธันวานะครับห้าสามแปดออกเก้าเจ็ดนะครับผมแล้วก็สามสิบธันวานะครับสามเก้าหกออกแปดหนึ่งนะครับเนี่ยครับแปดหนึ่งนี่ก็แปดหนึ่ง หวยนี้ สำหรับปีหกสอง แปด โอ้ มาดู แปดหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัว หนึ่งตัวสองตัว สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวนะครับ เลขแปด เลขแปดของปีหกสองนี้ออกเจ็ดตัวเลย นะครับก็มาดูในส่วนของปีหกสามเริ่มวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับผม เจ็ดมกราดับนะครับเก้าเจ็ดสองนะครับออกหกแปดนะครับเลขแปดมาอีกแล้วนะครับจากปีที่แล้วมาอีกแล้วแปดครับ แล้วก็หนึ่งกุมภานะครับผมเริ่มมาหนึ่งกุมภาเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ดออกศูนย์หกนะครับ สิบหกกุมภา เหมือนเดิมเลยครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดอีกแล้ว นะครับออกเก้าสี่นะครับ แล้วก็หนึ่ง มีนานะครับเจ็ดสามหนึ่งนะครับเจ็ดสามหนึ่งออกเก้าแปดนะครับสิบหกมีนานะครับหกห้าห้าออกเจ็ดเจ็ดนะครับผม แล้วก็ อันนี้สิบ สิบหก สิบหกพฤษ พฤษภานะครับ ออกอ่าดับนะครับหกหนึ่งเก้าออกสองสองนะครับแล้วก็ หนึ่งมิถุนายนนะครับหนึ่งมิถุนาแปดเจ็ดเจ็ดออกสองสี่นะครับผม สิบหกมิถุนาสองสามสองออกหกสี่นะครับ แล้วก็หนึ่งกรกฎาคมสองห้าสี่ออกแปดสามนะครับ แปดมาอีกแล้วเนี่ยแปดแปด สิบหกมิถุนา เอ้ยสิบหกกรกฎาคมนะครับสองเก้าสี่นะครับออกห้าสามนะครับ แล้วก็ หนึ่งสิงหานะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็ออกเก้าสองนะครับผมแล้วก็สิบหกสิงหานะครับสี่ห้าหกออกแปดแปดนะครับ หนึ่ง กันยานะครับผมหนึ่งกันยาหนึ่งสามสองนะครับออกเก้าแปดนะครับผม ออกเก้าแปดแล้วก็ งวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหก กันยาหกสามนะครับห้าเจ็ดสองนะครับมาดูว่าจะดับสนิทหรือเปล่านะครับงวดนี้นะครับ เลขดับทุกหลักครับห้าเจ็ดสองนะครับสำหรับ วันนี้นะครับสวัสดีครับ